นี่เอาไปให้หมดอย่าให้เหลือซากอีนางนาบี
ใครสั่งให้มายุ่งกับของของฉัน
ก็บอสคนใหม่ยังไงล่ะ ฉันรอคอยวันนี้มานานแล้ววันที่แกจะไม่ใช่คนโปรดของคุณพิเชษชัยอีกต่อไป แล้วทุกๆคนก็จะได้เห็นว่าใครที่จะขึ้นมาเป็นผู้จัดการ DUBAI CLUB เนี่ยไม่ใช่แค่ทำตัวสอบคลอเจ้านายก็ได้เป็น แต่เป็นเพราะว่าวุฒิภาวะและก็ประสบการณ์เท่านั้น อย่างฉันเป็นต้น
เอาของของฉันไปเก็บที่เดิม
เดี๋ยวเอาไปทิ้ง
นี่เป็นคำสั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิโอ๊ย แกกล้าข่มฉันเหรอฉันเบอร์เดียวกับพี่สาวแกนะยะ
เลิกพูดได้ละแล้วออกไปทำงาน
ฉันจะไม่ฟังคำสั่งแกฉันจะฟังคำสั่งของบอสคนใหม่เท่านั้น
เธอหมายถึงคุณกวินใช่ไหม
ใช่ ผมเอง ต่อไปผมจะเป็นบอสของที่นี่ และทุกอย่างในคลับนี้ก็จะเป็นของผม รวมถึงตัวคุณด้วย เพราะคุณต้องมาเป็นผู้ช่วยผม
ได้ยินเต็มสองรูหูแล้วใช่ไหมล่ะก็ใส่หัวไปสิ
คุณกวินค่ะ คุณไม่ใช่บอสของที่นี่ค่ะ คุณจำไว้นะคะ ว่าคุณไม่มีสิทธิ์
ทำไมจะไม่มีสิทธิ์คุณกวินเป็นถึงลูกชายของคุณพิเชษชัยนะยะ
ถึงคุณกวินจะเป็นลูกชายคนเดียวของคุณพิเชษชัย แต่ตำแหน่งบอสเนี่ยต้องรอไปอีกสามเดือนนะคะ
หมายความว่ายังไง
ทุกคนคะต่อไปนี้คุณกวินจะเป็นเด็กฝึกงานของที่นี่นะคะ
เด็กฝึกงาน นี่ใครสั่ง
คุณพิเชษชัยค่ะ
คุณพระ
ถ้าคุณอยากจะมาเป็นบอสของที่นี่ คุณต้องฝึกงานให้ผ่านโปร และฉันจะเป็นคนบอกเองว่าคุณมีสิทธิ์จะเป็นบอสหรือเปล่า
แกอย่ามาตอแหล ไม่มีทางที่คุณพิเชษชัยจะให้คุณกวินเป็นแค่เด็กฝึกงาน
ถ้ายังไม่หยุดพูดนะฉันจะสั่งให้เธอไปล้างห้องน้ำ แล้วทุกคนจำเอาไว้ด้วยนะคะว่าถึงแม้จะมีคนใหม่เข้ามาแต่ถ้าคุณพิเชษชัยยังไม่ได้สั่ง ฉัน คือบอสของที่นี่ จบนะ ทุกคนเชิญออกไปทำงานค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณกวิน คุณกวินดูสิคะคุณกวินเป็นเจ้าของแต่มันยังไม่ไว้หน้าคุณเลยอะ
ออกไปทำงานตามที่คุณนาบีสั่ง
เอายังไงล่ะคะเจ๊จูจูจะออกไปเองหรือว่าให้บอสเปลี่ยนตำแหน่งให้เป็นคนล้างส้วม อ้าวเจ๊
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่